ฮ่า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 ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ไปสิไม่ไปอีก
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของชีพรอเป็นระลอกสองหน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
ครับผม
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
เร็วคุ้มกันปีกด้วยไป
ทิ้งปืนเลยดิเอามือวางบนหัว ไป
โถ่ย
เข้าประจำที่
ผมจะนำเอง
โอ้ยก่อนทำไมพวกจะมาตอนนี้ฮะ
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
แทรกซึมเข้าไปและกำจัดพวกมันซะ ศัตรูล้มแล้ว
ถอยก่อน
ซ้ายยี่สิบห้า Uncle Baker one ซ้ายยี่สิบห้า ลบห้าสิบยิงเพื่อหวังผลเปลี่ยน เราเพ่นกันดีกว่านะ
ก็ลงมือเดี๋ยวนี้ทหารทุกนาย
ผมถูกยิงต้องการความช่วยเหลือ
ตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเอาละพักพวกไปต่อเราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
เจอกันที่จุดนัดพบ
ให้ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน
เราได้เจออีก เร็วๆนี้
รับทราบเปลี่ยน
เอาละทุกคนรีบไปได้แล้ว
แม่งบ้าชิบหายเลย
เอาแล้วแล้วเข้าประจำที่จำที่ได้ไหม
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
Just another day. Good job.